สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันนะ อังคารนะครับผม แต่ วันที่ผมลงเป็นวัน พุธนะครับผม วันอังคารได้เกิดฝนตกนะครับผม ตอนนี้ลมแรงมากครับ ต้นไม้นะฟู่ฟู่นะครับ ผมจะให้เงียบๆนะครับ ขอฟังเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับ ลมแรงมาก ตอนนี้ก็เดินดูงัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หนาว นี่หนาวหนาว พอฝนมันตกไปใน ฉากนึง ช่วงประมาณ 4 โมงนะครับ มันก็เลย เย็นด้วย เดินดูงัวนะครับ วันนี้ก็งัวไม่มีงัวออก นอนกองกันเลยนี่ งัวหนาวนอนกองกันแล้วปะเนี่ย จังไดเนาะ โอ้ย เย็นๆ มือแข็งหมดละ จะให้ผมไปเกาหลี ญี่ปุ่น ประเทศหนาวคงจะไม่ไหวแล้วครับ แค่นี้ยังไม่ไหวเลย เป็นไร ห่วย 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 นี่พับ นี่เด้ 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 ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว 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 เจอฝา เสียง โอ้ มันเย็นฉ่ำๆ เย็นฉ่ำๆ ครับ มืดตึ๊บครับ ท้องฟ้า วันนี้ รอบดึกนะครับ ผมเฝ้าจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ผมจะเข้างานอยู่บ่าย 2 นะครับผม เข้างานบ่าย 2 เลิก 4 ทุ่มนะครับผม หยุดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์จะเป็นวันหยุดของผมนะครับ เงินก็ยังไม่ได้ไปส่งเลยพี่น้องเอ้ย ดู จะดูงัว ทาดูงัวหน่อย ที่อยู่ในคอก ต้องปิดม่านไว้นะครับ เพราะว่ามัน นี่ครับ ปิดม่านไว้เรียบร้อยเลยนี่ ลมเย็น ไม่ไหวครับ เดี๋ยวงัวป่วย นี่ เข้ามาที่ดงงัวน้อยครับ <laughs> นี่ครับ ดงงัวน้อย นี่แหละครับ ที่ผมอยู่กับนี่แหละครับ ดูแล งัวพวกนี้นะครับ งัวน้อยตั้งแต่ออกนะครับ ตั้งแต่ออกผมดูนะครับ วันนี้ก็ได้ดึงงัวนะฮะ ได้ดึงงัวออกสองตัวนะครับ เป็นงัวมันใหญ่เกินนะครับ มันเบ่งไม่ไหวนะครับ ขนาดแม่สองนะครับ เพราะว่าแม่สองนี่คือ ลูกออกลูกสองทีแล้วสามทีแล้วนะครับ ก็ยังเบ่งไม่ได้ เพราะว่าลูกมันใหญ่เกินนะครับ ผมก็ช่วยมันดึงคนเดียว โอ้โห ถึงกับหนาวๆ ถึงกับแบบ โอ้โห เหงื่อออกอะ ขนาดหนาวทำไมยังเหงื่อออกอะ คิดดูแค่นั้นแหละครับ มัน <laughs> สาหัสขนาดไหน <laughs> เพราะว่าคนเดียวครับ เฝ้าคนเดียว เพราะว่าเขาเลิกพักหมดทุกคนนะครับ กะเขากลับหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเหลือผมเข้างานตอนบ่าย 2 ต่อจากเขาพอดีนะครับ ช่วงเวลาดูงัว งัวออกงัวอะไร ผมก็ต้องทำคลอดนะครับผม <laughs> แต่ก็ยังดีครับ ได้วิชาติดตัวไปครับ ในการทำคลอดนะครับ ดีมาก เพราะว่าผมก็อบรมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีได้ใบประกาศมาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอกสารนะครับ เอกสารการทำคลอดนะครับผม ก็เก็บไว้ ผมก็เก็บไว้นะครับผม โอ้ หัว นี่แหละครับ อยู่คนเดียว ฟาร์มงัว <laughs> อ่ะ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อ ฝากกดติดตามให้เด้อ กดติดตามให้แน่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม แรงงานไทยทุกคนครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้ร้อนๆ ร้อนๆ หนาวๆ หนาวๆ ร้อนๆ นะครับผม รักษาสุขภาพด้วยครับ อ่ะ วันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า